รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า และ น้ำส้มสิริชินอร่อยจริงต้องลอง นมเปรี้ยวบีทาเก้นใหม่แลคโตสฟรีเรื่องการขับถ่ายมั่นใจบีทาเก้น ยาจุกันยุงตราห่านฟ้าห่านดินกินหญ้าห่านฟ้ากินยุง ภูมิใจเสนอรายการลูกทุ่งสแควร์
ลูกทุ่งสแควร์ ลานบันเทิงกลางกรุง
แจกใจผ่านไม่เป็นเสียงเรียงร้อยสำเนียงสื่อภาษาลูกทุ่ง
แสงสีอลังการกลางกรุงขวัญใจดาวรุ่งมุ่งสู่หน้าเวที
ดนตรีเสียงดีดังลั่นแดนเซอร์เต้นกันสู้ขาดใจไม่หนี
ลานบันเทิงสวรรค์คนดนตรีครื้นเครงเปรมปรีที่ลูกทุ่งสแควร์
พี่ป้านาลุงมาลูกทุ่งสแควร์
ดาวเด่นดาวรุ่งมาลูกทุ่งสแควร์
ลูกทุ่งสแควร์ ลานบันเทิง
สนับสนุนโดยน้ำส้มสิริชินอร่อยจริงต้องลอง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บุ๊คคบศิลป์โตสกุลครับ
มวนพิชยาแสงแก้วค่ะ
และวันนี้อยู่กับพวกเราสองคนในรายการลูกทุ่งสแควร์วันนี้อาจจะดูแปลกตาไปหน่อยนะฮะเนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยนะฮะเราต้องอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะครับเนื่องจากวิกฤตโควิด สิบเก้า นั่นเองนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะความบันเทิงของเราในรายการลูกทุ่งสแควร์ยังคงมีต่อเนื่องเสิร์ฟทุกวันอาทิตย์ครับ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็เชื่อว่าประเทศไทยต้องรอถ้าทุกคนร่วมมือกันนะคะและสำหรับวันนี้ค่ะรายการของเราก็มีเพลงลูกทุ่งมาเสิร์ฟให้ถึงที่บ้านเลยนะคะ
และศิลปินคนแรกที่รออยู่ตอนนี้ครับนั่นก็คือลำยองน้องหินห่าวกับเพลงเป๊ะเวอร์ครับ
ไปชมกันเลยค่ะ
ซิงเกิลใหม่ เป๊ะเวอร์เป๊ะเวอร์ คนไหนเป๊ะเวอร์ขอเสียงดังๆค่ะ บ่แม่นคนสวยเขามวยคือเขา ก็ย้อนว่าเฮาเกิดมาผู้หายไอเลยบ่สนบ่โดนหัวใจ มีแต่กดไลค์บ่กดไลค์คือเขา เสียงมา บ่แม่นคนสวยเขามวยคือเขาก็ย้อนว่าเขาเกิดมาผู้หายไอเลยบ่สนบ่โดนหัวใจมีแต่กดไลมากดไลคือเขา สิขายหน้ามูลแม่มูลพ่อสบอสบอนออา ขายหน้าธงใหญ่เอาไปเอาไปเอาไปเกาหลีว่าไงน้องสิไปเห็นให้เบอร์สุยางปากคอคิ้วขางทางสัญญกรรมสีไปเฮ็ดไปทำไปทำมองได้ดำก็ให้มันขาวอาเสริมดังให้โด่งปากเล็กดัดฟันนาเรียวหุ่นเพียวเปเวอร์ทุกอย่างมาเดินกายทางให้อายตาค้างจนน้ำลายเฮ ซันเดย์อา คอนเสิร์ตจ้า บ่แม่นคนสวยบ่รวยบ่รู้แต่น้องกะมีหัวใจ อย่าเว้าคักลายถึงน้องผู้หายแต่หากอายจริง สิขายหน้ามูลแม่มูลพ่อสบอสบอนออา ขายหน้าธงใหญ่เอาไปเอาไปเอาไปเกาหลี พร้อมกันน้องสิไปเฮ็ดให้เบอร์สุยางปากคอคิ้วทางทางสัญญกรรมสีไปเฮ็ดไปทำไปทำมองในดำก็ให้มันขาวเสริมดังให้โด่งปากเล็กดัดฟันนาเรียวหุ่นเพียวเปเวอร์ทุกอย่างมาเดินกายทางให้อายตาค้างจนน้ำลายเฮ ซันเดย์อา ลูกทุ่งรักไทยอยู่ไหนจ๊ะ เฮ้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 วู้ น้องสิไปเฮ็ดให้เบิดสุยางปากคอคิ้วข้างทางสัญญกรรมสีไปเฮ็ดไปทำไปทำมองได้ดำก็ให้มันขา เสริมดังให้โด่งปากเล็กดัดฟันนาเรียวหุ่นเพียวเปเวอร์ทุกอย่างมาเดินกายทางให้อายตาข้างสนามลายเฮ น้องสีไปเห็นให้เบอร์สุยางปากคอคิ้วคางทางสัญญกรรมสีไปเห็นไปทำ ไปทำมองได้ดำก็ให้มันขาวเสริมดังให้โด่งปากเล็กดัดฟันหน้าเรียวหุ่นเพียวเปเวอร์ทุกอย่างมาเดินกายทางให้อายตาค้างจนน้ำลายเฮ สันเดอาย เฮ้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  ขอบคุณค่ะ
โอ้โห และนี่คือลำยองหนองหินห่าวครับ
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาพบกับช่วงของเพลงฮิตติดชาร์ตค่ะ
ลูกทุ่งสแควร์ ลูกทุ่งสแควร์